How to ทำ Mascot Marketing ยังไงให้ดังเหมือนน้องหมีเนย น้องหมีเนยนะคะ เป็น Mascot ที่ดังที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ เขามีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า butterbear นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น Mascot ประจำร้าน butterbear เจ้าของร้านคุณบูม แล้วก็คุณเบลนะคะ จาก Coffee Bean by Dow ค่ะ อยู่ที่ M Sphere ชั้น G นะคะ ที่เขาดังขนาดเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามี character ที่น่ารักมากๆ เข้าถึงง่ายค่ะ และทุกๆ ครั้งที่ปรากฏตัวนะคะ เขาจะสร้างความเซอร์ไพรส์เสมอ เขาก็เลยเป็นขวัญใจของทั้งชาวไทยและชาวจีนค่ะ ซึ่งวันนี้ zoedigitalshortcut ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักคำว่า Mascot Marketing กันมากขึ้นนะคะ ก่อนอื่นไปดูกันก่อนนะคะว่า Mascot มีกี่ประเภท แบบแรก Mascot ที่เป็นตัว character มาตั้งที่หน้าร้านเพื่อสร้างภาพจำให้คนจดจำได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพี่ก้อนนะคะ จากร้านบาร์บีคิวพลาซ่าก่อนหน้านี้ก็ถูกสร้างมาเป็นแค่หุ่นที่วางหน้าร้านนะคะ เพื่อให้ร้านของเขาเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่น โดยในช่วงแรกนะคะ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สื่อสารเรื่องแบรนด์ขนาดนั้นทำให้พี่ก้อนในยุคแรกนะคะ เหมือนมังกรโบราณค่ะ ที่สร้างภาพจำได้แต่ไม่ได้ดูเข้าถึงง่ายเหมือนตอนนี้ แบบที่2นะคะก็คือ Mascot ที่เกิดมาพร้อมแบรนด์นะคะ เพื่อให้แบรนด์เข้าถึงง่าย และดูเป็นคนมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นลุงโจนส์นะคะ จากร้านโจรสลัดนั่นเอง เป็นตัวละครเอกเลย เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวของแบรนด์ของร้านโจรสลัดนะคะ ก็เรียกว่าสร้าง brand awareness แล้วก็สร้างภาพจำนะคะ ให้กับแบรนด์ไปเลยค่ะ หรืออย่างล่าสุดนะคะน้องหมีเนยของเราที่มี FC เยอะมากนะคะ จนมีคนตั้งคำถามว่าข้างในเนี่ยเป็นคนหรือเป็นหมีกันแน่นะคะพอทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวเนี่ยเรียกว่าโชว์เนี่ยสมจริงมากๆ เหมือนน้องมีชีวิตจริง ๆนะคะ คนก็เลยเอ็นดูนะคะเอ็นดูทั้งหมีแล้วก็เอ็นดูทั้งแบรนด์ด้วยค่ะ แบบที่ 3 ค่ะ Mascot ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่มีอยู่แล้ว และสื่อสารกับผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แม่มณีนะคะ เป็นตัวแทนของ SCB ภาพลักษณ์เนี่ยก็จะดูกระฉับกระเฉงนะคะ ให้กำลังใจแล้วก็สามารถต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ได้ โดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ธนาคารเนี่ยเขาก็ต้องการให้คนเนี่ยออกมาใช้ QR code เยอะๆ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ยอมเอา QR code ออกมาตั้ง เขาก็เลยเอาแม่มณีเนี่ยมาเป็นตัวเชื่อมระหว่างธนาคารกับพ่อค้าแม่ค้านั่นเองค่ะ เขาก็เลยทำเป็นนางกวักซะเลยค่ะ ซึ่งเรียกว่าปังมากๆนะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยยอมตั้ง QR code ที่หน้าร้าน แล้วก็สร้างภาพจำได้มากๆตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ซึ่งผลวิจัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของโฆษณาที่มีตัว Mascot นะคะ โดยบริษัท Technicolor Creative Studio นะคะ เขาบอกว่าช่วยเพิ่มลูกค้าใหม่เนี่ยได้สูงถึง 40.9%ค่ะ และการจัดแคมเปญระยะยาวที่มีตัว Mascot นะคะ สามารถเพิ่มกำไรให้กับแบรนด์ได้สูงถึง 34.1%ค่ะ ส่วนแคมเปญระยะยาวที่ไม่มีตัว Mascot เนี่ยเพิ่มกำไรได้สูงแค่ 2% ค่ะแต่แค่ดูด้วยตาเปล่านะคะสำหรับกรณีน้องหมีเนยโซอี้ว่าโอ้โหกำไรเยอะกว่านี้แน่นอนเลยค่ะและสิ่งที่ Mascot เข้ามาช่วยนั่นคือการเป็นหน้าเป็นตาของแบรนด์ค่ะซึ่งถ้าเกิดเราทำได้ดีๆเนี่ยก็จะช่วยสร้าง brand awareness แล้วก็เรียกว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดแฟนคลับเข้ามาเลยเหมือนกับเป็นดาราเลยค่ะแต่เจ๋งกว่านั้นก็คือว่าเราเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าดาราค่าพรีเซนเตอร์ให้เสียตังค์นะคะและข้อดีอีกอย่างก็คือจะทำให้คนรักแบรนด์เราได้ง่ายขึ้นเพราะลูกค้าจะรู้สึกผูกพันกับอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตมากกว่าแบรนด์หรือธุรกิจค่ะพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะมองว่าการที่เราลงทุนสร้าง Mascot มาเป็นตัวตัวเนี่ยมันอาจจะลงทุนสูงแต่โซอี้บอกเลยว่าเราสามารถทำ Mascot บนโลกออนไลน์ออกมาก่อนได้เนาะโดยการทำเป็น character ยกตัวอย่างเช่นลุงโจรซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคและถ้ามัน work นะคะค่อยต่อยอดออกมาเป็นตัวแบบจับต้องได้ค่ะและสำหรับแบรนด์ไหนที่ยังไม่มี Mascot ค่ะโซอี้มีวิธีการเริ่มให้ปังมาฝากค่ะอย่างแรกเลยนะคะต้องรู้จักตัวตนหรือ character ของแบรนด์เราก่อนค่ะ Mascot เนี่ยเป็นช่องทางที่เราใช้สื่อสารระหว่างแบรนด์กับลูกค้าเพราะฉะนั้นเราต้องมีภาพในหัวก่อนค่ะว่าต้องมี character แบบไหนภาพลักษณ์เป็นแบบไหนเช่นอยากให้ดูขี้เล่นอยากให้ดูแพงหรืออยากให้ดูน่ารักเข้าถึงง่ายแบบน้องหมีเนยค่ะข้อที่2นะคะจะต้องศึกษาถึงพฤติกรรมความสนใจของกลุ่มลูกค้าของเราด้วยค่ะซึ่ง Mascot ที่ออกแบบมานะคะก็จะต้องสื่อสารให้โดนใจลูกค้าเราต้องรู้ค่ะว่าลูกค้าเราเนี่ยน่าจะชอบลักษณะของ Mascot รูปแบบไหนค่ะ แบบที่3นะคะแบบเห็นตัวละครแล้วก็ get เลยว่าแบรนด์อยากจะสื่อสารอะไรค่ะไม่ว่าจะเป็นคนนะสัตว์หรือสิ่งของนะคะยกตัวอย่างเช่นน้ำพริกแม่ประนอมนะคะหรือตะขาบ5ตัวเป็นต้นหรือ Mascot ที่เป็นสัตว์นะคะก็จะสื่อลักษณะเฉพาะหรือเรียกความสนใจได้มากกว่าไม่ว่าเป็นน้องหมีเนยนะคะหรือก๊อตจิจากปตท.ค่ะหลังจากเริ่มต้นได้ดีแล้วนะคะเราก็จะต้องนำ Mascot ตัวเนี้ยมาสื่อสารทุกๆช่องทางให้เชื่อมโยงกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียนะคะหรือในงานอีเวนต์ต่างๆนะคะอย่างช่วงนี้นะคะเราก็จะเห็นน้องหมีเนยออกมาตามโซเชียลมีเดียมากมายเลยแล้วก็ทำมีมออกมาน่ารักน่ารักเรียก engagement ได้ดีมากๆนะคะและปรากฏตัวตามอีเวนต์ต่างๆค่ะล่าสุดนะคะน้องหมีเนยถูกรับเชิญไปในงาน Gucci Vision Thailand ที่จัดขึ้นที่ M Sphere ด้วยค่ะตรงนี้โซอี้ก็อยากจะฝากข้อคิดเอาไว้นะคะพอเห็นน้องหมีเนย success เนาะหลายคนก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย Mascot ของเราเนี่ยจะเป็นหมีอะไรดีเป็นการ copy ที่ไม่ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นกลับมาดูที่แบรนด์ของเราค่ะ character แบบไหนทั้งภายนอกและภายในอยากให้คนจดจำเราแบบไหนงั้นถ้าเกิดเราทำได้ดีสร้างภาพจำได้ดีมันก็จะทลายกำแพงเรื่องภาษาออกไปเลยยกตัวอย่างเช่นน้องหมีเนยที่มี FC นะคะเป็นทั้งชาวไทยและก็ชาวจีนกลับไปดูตรงนี้ให้ดีค่ะถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะคะเราไปดู Mascot ตัวอื่นนอกจากน้องหมีเนยกันค่ะตัวแรกนะคะนั่นคือน้องมั่งมีหรือน้องกล้วยแห่งกรุงศรีนั่นเองนะคะเรียกว่าเป็น Mascot ตัวตึงแห่งวงการการเงินค่ะ เคยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งด้วยค่ะ และแบรนด์ก็จะนำน้องกล้วยหรือน้องมั่งมีนะคะ มาออกอีเวนต์เป็นประจำเพื่อเรียกแขกเข้าที่บูธค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ อยู่มานานแล้วแต่ก็ยังมีคนพูดถึงจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือมิชลินแมนค่ะ ตัวการ์ตูนยางสีขาวอ้วนกลมนะคะ ซึ่งเป็น Mascot ของยางรถยนต์มิชลินนั่นเองค่ะ Mascot ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากกองยางรถนะคะ เราก็จะเห็นบ่อยๆนะคะ ตามสื่อโฆษณานะคะ สร้างภาพจำให้กับแบรนด์มิชลินค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของมิชลินสตาร์มิชลินไกด์นะคะ ตอนนี้กลายเป็นภาพจำไปแล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของร้านอร่อยขึ้นชื่อค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะเป็นหมีเหมือนกันนะคะ เป็นน้องหมีตัวดำแก้มแดง นิสัยร่าเริง นั่นก็คือน้องคุมะมงค่ะ เรียกว่าตัวนี้ถูกตั้งขึ้นจากรัฐบาลท้องถิ่นนะคะ เป็น Mascot ประจำจังหวัดคุมาโมโตะ สร้างรายได้เนี่ยให้กับการท่องเที่ยวประจำท้องถิ่นเนี่ยได้ดีเลยสูงถึง 40,000 ล้านบาทค่ะ หรืออย่างน้องบาร์บีกอนนะคะ มังกรตัวเขียวประจำร้านบาร์บีคิวพลาซ่าที่ดังจนคนเริ่มสับสนว่าบาร์บีกอนเนี่ยเป็นชื่อร้านไปซะแล้วค่ะ แต่ Mascot Marketing ก็ไม่ได้จะปังเสมอไปนะคะ เคสที่แป๊กก็มี ยกตัวอย่างเช่นน้องดองเปงนะคะ ที่เป็นนกแพนกวินสีฟ้าใส่หมวกคริสต์มาสเนี่ยได้มีการประกาศจะถูกยกเลิกใช้นะคะ โดยจะเอา Mascot ตัวใหม่ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวอักษรของญี่ปุ่นแข็งๆทื่อๆ มาใช้แทนนะคะ แต่ลูกค้าก็รวมตัวการปฏิเสธ Mascot ตัวใหม่นะคะ จนต้องถูกยกเลิกหลังจากเปิดใช้ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ใครชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ zoedigitalshortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก EP